ต่อลมหายใจอีกเฮือก ศาลรัฐธรรมนูญให้อิ๊งค์ยืดเวลาชี้แจงปมคลิปเสียงฮุนเซนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกและรมววัฒนธรรม ขอขยายระยะเวลาชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ กรณีคลิปเสียงสนทนาสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชาว่าศาลรัฐธรรมนูญขยายระยะเวลาชี้แจงให้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ขณะนี้กำลังเตรียมการอยู่ในการทำถ้อยแถลง ผู้สื่อข่าวถามว่าพยานหลักฐานที่นายกยื่นเพิ่มเติมต่อศาลรัฐธรรมนูญคืออะไร นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรเพิ่ม เป็นเรื่องของขอชี้แจงตามความเป็นจริง รวมถึงเจตนาที่เป็นจริงว่านายกมีเจตนาที่บริสุทธิ์ในการคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งด้วยรูปแบบต่างๆ และแน่นอนที่สุด ในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาล ก็มีการปรึกษาหารือกับกองทัพและหน่วยงานต่างๆ อย่างใกล้ชิด เชื่อว่าข้อเท็จจริงต่างๆ จะพิสูจน์ได้หลังจากนี้ชัดเจน และคนที่นายกโทรหาก็ไม่ใช่ตัวแทนรัฐบาล แต่นายกหาวิธีต่างๆ เพื่อให้ข้อขัดแย้ง ยุติได้ด้วยสันติวิธี รวมถึงการต่างประเทศเราก็ดำเนินการอย่างเข้มงวด ดังนั้นคิดว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย เมื่อถามว่าจะมีการขอยืดเวลาอีกครั้งหรือไม่ นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวย้ำว่ากำลังเตรียมการ